โอ้เพลงจะนับ โอ้เพลงให้บัดเพลงให้เพลงให้ ตกเนินบัด วันนี้ฝนตกแล้วครับ นี่น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับ แบบดำๆไปแล้ว ถ่ายลุงชนเนาะ
เออถ่ายมาเลย
นี่ครับ ฝนตก
ฝนตกน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมแล้วครับลุงชน
บอกใครนี่ เอาเลยนี่ข้าวจะออกแล้วนี่
นี่ครับ หลังจากฝนตกครับนี่ บรรยากาศบ้านๆครับ ตอนเช้า ดูลุงชนครับ ลุงชนว่าน้ำท่วมตรงไหนไปดูครับนี่ติดตามมันเลยครับ <laughs> นี่ครับนี่ลุงชนบอกว่าน้ำท่วมครับ นี่โอ้ ตกเสนอเพลงกินน้ำ นี่ครับ
ไหน
รถเรียบร้อยจ้ะ เนี่ยบอลแต่บานเดิน นี่กันบานมือ เอาเราเบียร์ไปคลังกับเป็นเบียร์กาทางเนี่ย มองอยู่เลย ตัวนี้มีแกล้ง ตัวนี้งอยมารู้แล้ว
เราเล่นโทษตึกเจง
เดี๋ยวเล็กลือโทนะ
นี่
<laughs>
ตาย เพิ่งจะได้วันนี้แหละ
นี่ครับป้าว่าฝนตกวันนี้ครับฝนตกแรงมากเลยครับนี่น้ำท่วมแล้วนี่
โอ้ตอนนี้ไม่ตก
นี่ไม่ตก
ตกเมื่อคืน
<laughs>
เพิ่งจะตกเมื่อคืนนี้แหละได้นิดหน่อย ไม่รู้จะรอดไหม
เราได้ตื้อเรื่องให้พลือเลยนี่
โมงนกโมคลั่ง
หมดพลังออก
โมกระดาษแรงกันนี้มันโมด
อันนี้เมียนไป
ต้องให้โมคลั่งดอกในควาย
เออทางนอกตัวเนี่ย
ดอกโมกโล
ทางนอก
ไทยอมหมอครับ นี่ครับน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เซาะกราวครับบรรยากาศเซาะกราว เราถ้าจะฮอดมากัด ถ้าจะฮอดมากัด เจียเตยมันตึก นี่ยังคลังไปปรึกเลย ก็มุมรอบที่กี่เต็กนี่ บ้านมาชุดติด ครับดูการตัดหญ้าเนี่ย เอาลุงพร <laughs> ลุงพง ฟ้าฝนจะมาแล้วครับ โอ้บัดจนรู้จิตดิ ตึกโอ้มันจะนับบัดรู้กับน้องเลย โอ้น้ำท่วมเลยครับนี่ โอ้นี่ ป้าได้ข้าวสวยครับ <laughs> มีดอกก็กินดอกครับ ตึกเจริญโอ้ย เนี่ยโซตอยอิมมือ เธอพ้นเสียมอย ลุงเปิดประตูบ้านแล้วรับไปครับ นายเป็นกูรู้อ่ะ โอ้หันฟาร์มกูจะน้ำ นะครับฟาร์มวัวครับวัวขุน ป้าอุ้ย ได้ว่ากระหม่อมมือ นี่ครับ ถึงชมประทานบ้านสูงเนินครับ นี่ครับ ใส่แมลงครับนี่พึ่งดักแมลง โอตาด้วยจ้ะ เลิกจัน นี่ครับตาลูกจัน ครับ ดูลูกกันลงทางแบบโหดๆครับนี่ โอ้โห โอ้ตึกลิจับเลย นี่ครับชมทางบ้านสูงเนินครับ รวมจากการขุดลอกไปครับปีสองปีแล้ว ดักตะดูเลยจะได้ ครับ นี่ครับ ชุมชนคนบ้านสูงเนินครับ ติดตามมาครับวันนี้ นี่ครับ นี่หมาก็ไล่ครับนี่ โอ้โห นี่หมาไล่ครับ เอาหมาไล่ครับ <laughs> หมาไล่ครับ ดู ดูหมาไล่ครับ เอา ยายทำไรจ้ะ เขามาจำมาจ้ะ โอ้
โอ้ เคย
แต่ดูตัววึงอ่ะ จะฮัลโหล ตุนมาเจ้าตึกเลย
นายข้าส่งไอ้เนี่ย เพ
ลงนู้นตึกฉับโฮเนาะ เพลง
ที่มัน
เพลงแจ้ตึกฉับโฮ <laughs> เอากระหม่อมมือ